ไม้ขัดพื้น 3 in 1 ดูรีวิวและการใช้งานได้เลยครับ แปรงขัดพื้นปกติ แปรงขัดเข้ามุม สามารถรีดน้ำได้ หัวสามารถหมุนปรับได้หลายทิศทาง ตัวด้ามทำมาจากอลูมิเนียม ด้ามอาจจะมีรอยเปื้อน นิดหน่อยหลังจากผ่านการใช้งานมา สักพักหนึ่ง การใช้งานได้สะดวกดี คุ้มค่าคุ้มราคา การใช้งานก็ค่อนข้างดี ขนแปรงขัดคราบออกได้ดี ใช้งานง่ายเนื่องจากหมุนปรับ เพราะตัวด้ามหมุนได้ปรับได้ สนใจสินค้าสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อดูรีวิวการใช้งานสินค้าต่อไปครับ ขอบคุณครับ